ขอเพียงแต่เรามาช่วยกันทำวันนี้แล้วก็วันต่อๆไปให้ดีที่สุดจะดีกว่านะคะ ดิฉันว่านับจากวันนี้ไปครอบครัวของเราสองคนเนี่ยคงจะมีความสุขกันสักที คุณเพ็ญพิมลน่ะเลิกคิดถึงเรื่องเก่าๆสักทีเถอะค่ะ และที่สำคัญนะคะ วันนี้ก็เท่ากับว่าเป็นวันดีอีกวันหนึ่งของลูกเรานะคะ แล้วเราสองคนน่ะเป็นแม่ มาทำจิตใจให้เบิกบาน แล้วก็เป็นกำลังใจให้ลูกๆเขามีความสุขกันจะดีกว่านะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ ว้าวนี่ดูนี่ดูนี่ ผมว่าก่อนที่เราจะไปดูห้องสำหรับลูกเราเนี่ยนะ เราก็ควรที่จะไปดูห้องเอาไว้สำหรับผลิตลูกก่อน
นี่อย่ามาพูดนี้กับฉันนะ
ก็ใครๆเขาก็ต้องใช้ห้องนอนเอาไว้สำหรับผลิตลูกกันทั้งนั้นใช่ไหมโอ้โหนี่คุณดูสิ โรแมนติกสุดๆคุณนี่ตาถึงจริงเลยนะ เลือกเรือนหอเราได้ perfect มากครับ
นี่คุณอย่ามาล้อเล่นกับฉันนะ บ้านหลังเนี้ยมันเป็นเรือนหอระหว่างคุณกับคุณวิ เราไม่มีอะไรกัน เรื่องแต่งงานเราแต่งงานเพื่อผลประโยชน์ระหว่างคุณกับฉัน แต่ที่สำคัญ เราไม่มีความผูกพันกัน เราไม่ได้รักกัน
ปารวีนี่คุณเข้าใจผิดเดี๋ยวสิคุณฟังผมก่อนสิปารวี
คิดกลัวทุกอย่างบางครั้งเธอเต็มใจแต่กลัว
ปารวี ปา นี่คุณเข้าใจผมผิดนะนี่คุณหยุดฟังผมก่อนสิ นี่จะรีบไปไหนนี่คุณเข้าใจผมผิด นี่
ปล่อยนะ ฉันบอกให้ปล่อย คุณอย่ามาหลอกฉันอีกเลย คุณไม่เคยคิดอะไรกับฉัน เราไม่เคยมีความทรงจำดีๆต่อกัน
ใครบอก ผมจำได้ทุกเหตุการณ์ระหว่างเราสองคนนะ เพราะว่าคุณเป็นผู้หญิงที่อยู่ในใจผมตลอดเวลา ตั้งแต่ ผมได้เห็นคุณครั้งแรก
ไม่
นี่ คุณจำวันแรกที่เราเจอกันได้ปะ
คุณพูดอะไรไร้สาระ ฉันจำไม่ได้
ก็ที่โรงพยาบาลไง ตอนนั้นนะคุณโมโหใครกันไม่รู้แล้วคุณก็วิ่งมาชนผมหัวเรายังโขกกันเลยอ่ะ
ฉันไม่ได้ชนคุณ คุณชนฉันต่างหาก
<laughs> แล้วบอกจำไม่ได้ไง
เออ นั่นแหละ จำไม่ได้
วันนั้นนะคุณแต่งตัวออกจะเป็นทอมทอมหน่อยนะจนผมยังเข้าใจผิดเลยคิดว่าคุณเป็นทอมหมัดก็หนักมือก็หนัก แต่ใจอ่อนยวบยาบเลย แล้วผมจูบคุณทีไรนะ ผมเห็นคุณเป็นลมทุกที
ทุเรศคุณจำอะไรก็ไม่รู้ เรื่องไม่เป็นเรื่อง
แต่เรื่องที่จำแล้วเป็นเรื่องก็มีเหมือนกันนะ คุณจำวันงานแต่งงานเราได้เปล่า
เราแต่งงานกันเพราะเหตุผลทางธุรกิจ คุณต้องการให้ฉันเป็นเกราะป้องกันจากชนวสาและฉันก็ได้เงินจากคุณ
แต่ว่าวันนั้นน่ะ วันที่เราแต่งงานกันน่ะ คุณได้หัวใจผมไปด้วยนะ
ไม่
นี่ปารวี สิ่งที่ผมพูดไปอ่ะ ผมหมายความว่างั้นจริงๆนะ
ไม่
ปารวี
ไอ้บ้า นี่แกอีกแล้วเหรอเนี่ย
อ้าวก็ฉันนะสิถ้าไม่ใช่ฉันเนี่ยนะจะมีใครบ้างฮะที่มาตามตอแยเธอแบบนี้เนี่ย เป็นอะไรเหรอจ๊ะฮะคนสวยมายืนทอดอารมณ์เปลี่ยวอยู่คนเดียวแบบนี้เนี่ยต้องการเพื่อนคุยหรือเปล่า
ไม่ ฉันอยากอยู่คนเดียวนี่แกจะไปไหนก็ไปไปเลยปะ จะไปตายที่ไหนก็ไปเลย
ไม่ไป ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้น เธอต่างหากอะอาการน่าเป็นห่วงมากเลยนะดูเหมือนกับว่าจะออกไปตายอย่างนั้นน่ะ
จะบ้าเหรอเนี่ยคนอย่างฉันเนี่ยไม่คิดอะไรบ้าๆแล้วก็มักง่ายขนาดนั้นหรอก
โถ่เอ้ยนี่ฉันจะเชื่อได้ยังไงฮะในเมื่อเธอนี่นะชอบคิดอะไรง่ายๆแล้วก็บ้าๆแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว
แกนี่มันน่ารำคาญมากเลยนะรู้ตัวหรือเปล่าจะไปหรือไม่ไป ถ้าไม่ไปนะ ฉันไปเองก็ได้ ไอ้ลามก
<laughs> จะไปไหนจะไปไหน
เรื่องของฉันแกไม่เกี่ยว
<laughs> ไม่เกี่ยวได้ยังไงฮะก็อย่างที่บอกไงฮะว่าเธอนี่อาการน่าเป็นห่วงมากเลยนะอยู่ดีๆแปลงร่างกลายเป็นนางพันธุรัตน์แล้วเดินลงทะเลไปจะทำยังไงฮะ ฉันนี่ต้องอยู่เป็นเพื่อนอยู่เป็นบอดี้การ์ดคอยดูแลเธอ
รู้ไหม ตั้งแต่ฉันเกิดมาเนี่ยนะฉันไม่เคยพบเคยเห็นใครที่ มันหน้าด้านเท่าเธอเลยฉันจะทำยังไงกับเธอดีเนี่ยฮะ
ก็ไม่ต้องทำอะไรจ้ะ ฉันว่ามาทำอะไรที่มันสนุกสนุกดีกว่ามะฮะ
ไอ้ทุเรศไอ้สมองลามก ไปนะไป
ไม่ไป แต่ถ้าเธอไปนะฉันโดดปล้ำจริงๆด้วย
กล้างั้นเหรอ
ทำไมยังไม่กล้าทำไมยังไม่กล้าคนอย่างไอ้ปองไม่กล้าเอาสิเดินไปเลย ปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ
ปล่อยฉันนะปล่อย
ไม่ปล่อยไม่ปล่อย ดื้อไม่ดื้อ แหมตามคิวเป็นพิสารเลยเป็นพิสารเลย
ไปสิ
ดีดีดี
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย ไปสิ
ไม่ไปไม่ไป
ไป ช่วยด้วยค่ะ
เดี๋ยวผมเหมาหมดนี่นะเดี๋ยวขอยืมมอเตอร์ไซค์ก่อน ปาละวี ปาละวี ปาละวีมาคุยให้รู้เรื่องก่อนดิ ลงมาคุยให้รู้เรื่องก่อน
ไม่ ฉันไม่รู้จะเชื่อคุณยังไง ฉันไม่รู้ว่าอะไรคือความจริงอะไรคือสิ่งที่คุณหลอกเล่น
คุณก็ลงมาคุยกับผมก่อนสิมาโทรลงมาเถอะนานะ
ไม่ฉันไม่ลง
ผมรักคุณนะปาลวี ผมรักคุณจริงๆนะ
พี่แน่จริงก็พูดอีกทีสิคะ
ผมรักคุณจริงๆปาลวี ผมรักคุณตั้งแต่แรกเห็นเลยอะและผมก็จะรักคุณตลอดไปด้วย ผมขาดคุณไม่ได้เลยนะปาลวี
พี่
แต่งงานกับผมอีกครั้งนะปารวี
ไม่ ฉันยังไม่พร้อม ฉันยังไม่พร้อมที่จะแต่งงานจริงๆจังๆ เพราะชีวิตฉันที่ผ่านมาฉันยังไม่เคยเห็นชีวิตคู่ของคู่ไหนประสบความสำเร็จเลย
แล้วทำไมคุณไม่ทำให้มันสำเร็จด้วยตัวคุณเอง
วันนี้คุณบอกรักฉัน แล้วพรุ่งนี้ล่ะ พรุ่งนี้คุณยังรักฉันอยู่หรือเปล่า ฉันจะมั่นใจในอนาคตได้ยังไง
ผมก็ไม่มีหลักประกันอะไรให้คุณนะ นอกจากสองแขนของผม ที่ผมสัญญาว่าจะคุ้มครองและก็ดูแลคุณ ตลอดเวลาที่ผมยังมีลมหายใจอยู่
คุณสัญญากับฉันได้ไหม
ผมสัญญาว่าจะทำวันนี้ของทุกๆวัน ให้ดีที่สุด เพื่อวันพรุ่งนี้ของเรา
ท้องฟ้าใสยามฝนซา เปียกปอนกันมากลับแห้งไป ความรักนั้นต้องมั่นใจ ฝากใจให้รักชักนำหากเธอคิดพบรักที่ชื่นช่ำอย่ามัวทำตัวเองมืดมน อย่ากลัวฝนเพราะฝนนั้นเย็นช่ำอย่ามัวทำตามความคิดเดิมหากเธอคิดพบรักที่ชื่นช่ำอย่ามัวทำตัวเองมืดมน
ฝนเริ่มทำท่าจะตกแล้วนะเนี่ย
อ้าวสองหนุ่มนั้นไหวเปล่า
สบายมาก
พี่พรพอสู้เขา
เฮ้ยกระทืบเอ้ย
คุณพี่บอสเราหล่อไหมคะ
ก็หน้าตาดี
ชอบใช่ไหม ชอบค่ะ หนุ่มไม่ได้ค่ะ ให้บอสกินด้วยกินด้วยกัน
มันไม่มีน้ำมันนะมีน้ำมันเลยไม่อยู่
คู่นี้นี่จริงๆ
บอสอีสานตาเหลือก
ฟังกินมั่ง
บอสเราหล่อไหมคะ
ผมกระทืบให้ผมไม่ได้เลยครับ
ได้ไหมคะ
กระทืบ
ของพี่พรพจน์อะทำให้เสร็จก่อน ร้อนร้อนก่อนแล้วค่อยกิน
เป็นหมูปิ้งที่หวานที่สุดในโลกเลยครับ
อันนี้นะบอกไม่ได้ เป็นความลับของบริษัท เห็นไหมมาพูดไม่ทันจบเลยมาแล้ว
ไม่พอดีดูไหมคะ
ได้ใช่ไหม
ร้อนร้อนร้อน
โอ้ยร้อนจังเลยอ่ะ
เป่าให้นะ
โอ้ยหายแล้วครับ
โอ๊ยอะไรกัด
เฮ้ยพวกเรานี่มาแล้วคู่รักคู่รุ่นเรามาแล้วแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับเชิญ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 
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
แล้วแม่มาได้ยังไงเนี่ย
ก็ คุณเพ็ญพิมลกับเพื่อนๆลูกเขาชวนแม่มาสิจ๊ะแล้วอีกอย่างแม่น่ะก็เป็นห่วงปานะสิลูก
โอ้ยแม่ แม่พูดเป็นห่วงปาทำไมก็บอกยายปาไปเลยสิว่าคนที่แม่เป็นห่วงมากที่สุดเนี่ยคือคุณหมอรัตนินกลัวว่ายายปาลูกสาวแม่เนี่ยไปทำไม่ดีไม่ร้ายเขาอีกใช่ไหม ค่ะจ๋า
วันนี้หยุดแซวน้องสักทีนะ
นิน พาหนูป่าไปข้างในเถอะลูกพวกเราจะอวยพรให้ลูกกันจ้ะ
ใช่ครับ
มาค่ะมาค่ะคุณหมอมาแล้ว
จับที่
เรากำลังเตรียมไปเลยมาแล้ว
เอาเข้าที่เอาเข้าที่
ปิ้งด้วยนะอร่อยไหม
ครับ
ออกไป
ไปด้วย
มันยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่
เร็วสิ
ทำนั่งไหนแม่นั่งตรงไหน
นั่งเลยครับนั่งเลยครับ
นั่งเลยค่ะนั่งเลยค่ะ
นั่นแหละเจ้าบ่าวนั่งครับผมนั่นแหละ
เราต้องอยู่ข้างหลังสิ
น้ำ
เหตุอันใดพอความรักเธอเริ่มต้น ชายทุกคนหลีกไกล เหตุอันใดเธอเคยคิดดูหรือไม่ ใครล้อมกรอบตัวเอง ตั้งข้อแม้ รักเสียมากมายจะมีชายใดเป็นได้ดัง ฉันกดเกณฑ์เธอว่า
แม่ขออวยพรให้ชีวิตรักของลูกทั้งสอง จงอยู่กันอย่างราบรื่นอย่าได้มีอุปสรรคนะลูก ขอให้รักและเข้าใจกันตลอดไปนะ
คุณหมอนินคะ แม่ขอฝากชีวิตของปารวีให้คุณหมอนินช่วยดูแลด้วยนะคะ
ผมจะรักและก็จะดูแลปารวีให้เท่ากับชีวิตผมเลยครับ
โอ้โหพูดถูกใจเหมือนพวกพระเอกในละครเลยครับโอ้โห
อีพจน์
บอส พี่พรพจน์อ่ะเขากำลังดีๆกันอยู่เสียบรรยากาศหมดเลย
ใช่โอ้โหเสีย feel หมดเลยอะไรก็ไม่รู้ ไม่ <laughs> เป็นไรนะครับยังไงก็ตามผมขอถือโอกาสอวยพรให้ทั้งคู่มีความสุขมากๆนะครับ
ขอบคุณครับ
บอสนี่ร้ายจริงเชียต้มปลาซะเปื่อยเลย
<laughs> ไม่ได้สินี่คุณปาอะไรก็ตามนะที่เป็นความต้องการของลูกค้าและความสุขของหนูปาเนี่ยนะบอสยินดีจัดให้ทุกอย่างเลย
โอ้โหบอสเป็นคนพูดจามีหลักการนะครับน่าจะลงสมัครเป็นอะไรผู้ว่ากทมเลยครับ
ไอ้บอส
บอส
เลอะเลือนเลยว่าแต่ว่าถ้าเกิดฉันเป็นผู้ว่าจริงๆเนี่ยนะฉัน เอางี้ไหมตัดต่อภาพโปรโมตตัวเองแต่ว่าฉันว่าเอา หน้าอกให้มันเล็กกว่าไอ้คนนั้นหน่อยนึงอะ
บอสเลอะเทอะ
แล้วขนหน้าปกบอสอะครับ
นี่
โอ้โหหน้าอกแกปุยอ่ะ โอ้ย
ปา พวกเราอ่ะยินดีด้วยนะที่ปาปรับความเข้าใจกับคุณหมอได้อ่ะ
ใช่
แล้วก็ขอให้ปามีความสุขมากๆมากอดทีนึงแล้ว ความจริงอ่ะอยากจะกอดคุณหมอนินด้วยนะคะแต่ว่าเกรงใจยายป่าเขา
เฮ้ย พูดอย่างนี้ได้ไงครับ ไอ้ผมหึงนะ
โอ้ยไม่ได้รู้เลยว่าเขาเล่นก็จริงอ่ะโอ๊ย
ขอโทษนะ
จริงเลย
ไม่มันได้ผมชอบ เดียวรักของ ผมรักของผมจริงๆนะครับ
จ้าเดี๋ยว
เฮ้ยดูนั่นอะไรอ่ะ เอ้า
นี่นะ นี่นะ
นี่
มานี่เลย
เนี่ย
คุณแม่คะ ไอ้บ้าเนี่ยค่ะมันมายุ่งกับวดีค่ะ
แหมแม่คุณจะไม่ให้ยุ่งได้ยังไงฮะนี่ครับคุณแม่ครับนู่นนะเล่นมืออยู่กลางชายหาดจะเดินลงทะเลแบบนั้นน่ะไอ้ผมก็กลัวตายไงฮะทำคุณบูชาโทษ
พอดีเอาเถอะหน้าลูกเลิกทะเลาะกันเทียคู่นี้เรามาฉลองมีความสุขกันดีกว่านะลูกนะ
นี่ของกินเยอะเชียว
มาแล้วนี่
เดี๋ยวเราไปตรงนั้นดีกว่าคุณปานี
ผมพูดตรงเลยนะผู้หญิงเป็นแบบนี้นะครับ
ใช่ครับ
มีอะไรปรึกษาได้ครับ
หมอน้องเขยครับหมอน้องเขยครับ ขออนุญาตครับ
มีอะไรเหรอครับ มีอะไรครับคุณปอง
คืออย่างนี้ครับหมอน้องเขยครับ คุณหมอน้องเขยยังจำได้ไหมครับว่าที่ผมบอกเกี่ยวกับเรื่องสุภาษิตปราบเมียของกะเหรี่ยงนะครับ
อ๋อ
เราต้องเอาเมียให้อยู่หมัดนะครับไม่ด้วยเล่ห์ก็ต้องด้วยกลไม่ด้วยกลก็ต้องด้วยมนต์คาถาครับที่สำคัญนะครับเอาไปแล้วเนี่ยผมไม่รับคืนนะครับ
ผมไม่คืนแน่นอนครับ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวครับ
เรื่องอะไรครับ
คือไหนๆคุณหมอเนี่ยก็เป็นน้องเขยผมอยู่แล้วใช่ไหมครับ ผมอยากเป็นน้องเขยคุณหมอบ้างนะครับ
เจ้าอยู่นะครับ
สบายครับผมชอบ
เนี่ยแรงนะครับ
ดีครับผมชอบขี่ฮาร์เลย์ครับ
เครื่องแรงคุณเอาอยู่เหรอครับ
สบายมากครับ
มั่นใจนะ
มั่นใจครับ
งั้นก็ลองดู
ขอบคุณครับ
ไปเราไป
ครับ
หาอะไรกินกันดีกว่าครับ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้อะไร
คิดอะไรอยู่เหรอจ๊ะ
กำลังคิดถึงเรื่องของตัวเอง เรื่องเก่าๆที่ผ่านมาของคุณกับฉัน
แล้วคิดไปถึงไหนแล้วล่ะครับ
ก็คิดว่าถ้าวันนั้นเราไม่ได้เจอกัน ก็คงจะไม่ได้แต่งงานกัน แล้ววันนี้คงจะไม่มีความหมายสำหรับฉัน ขอบคุณนะคะ
สำหรับอะไรครับ
สำหรับสิ่งดีๆที่คุณมอบให้ฉันค่ะ
<laughs> นี่ มันมาจากตรงนี้ แล้วเขาก็เรียกว่าความรัก ซึ่งผมให้คุณไปหมดแล้ว
อาจมีฝนที่หล่นมา ชั่วคราว และเมฆขาวที่ผ่านมาเพียงชั่วคืน เจอกับลมก็ปลิวไป ไม่มีใครรื้อฟื้นไม่ได้เป็น
ปารวี
เสมอไป
ผมเอาของมาคืนคุณด้วยล่ะ
แต่กับเธอที่ผ่านมา ชั่วคราว และเรื่องราวที่เปลี่ยนไปชั่วครั้งคืน กับอะไรที่เป็นไป ก็ยังไม่เคยลืมเหมือนว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของหัวใจ เราไม่เคยจะรักกัน
ฝนกำลังจะตกแล้วอ่ะ ผมว่าเรา กลับเข้าไปทางนู้นดีกว่าไป
ยังนะคะ ปายังไม่อยากเข้าไป ปาอยากจะยืนตรงนี้จนกว่าฝนจะตก ปาไม่กลัวสายฝน ถ้าปาจะเปียกฝน ก็พร้อมที่จะเปียกไปพร้อมกับคุณ ปารักคุณค่ะ หมอรัตนี
ผมก็รักคุณปารวี
เหตุอันใดพอความรักเธอเริ่มต้น ชายทุกคนหลีกไกล เหตุอันใดเธอเคยคิดดูหรือไม่ ใครล้อมกรอบตัวเอง ตั้งข้อแม้ รักเสียมากมายจะมีชายใดเป็นได้ดัง ฉันกฎเกณฑ์เธอวางไว้ใครบ้างจะมีทางเป็นชายของเธอ เธอเห็นใคร ใหญ่ถึงต้องหลอกตัวเอง ใจเธอเองคิดกลัวทุกอย่างบางครั้งเธอเต็มใจแต่กลัว เปรียบเธอเป็นคนกลัวฝนที่เย็นช่ำ กลัวฝนทำเธอเปียกปอนไป หากเธอคิดพบรักที่ชื่นช่ำอย่ามัวทำตัวเองมืดมน อย่ากลัวฝนเพราะฝนนั้นเย็นช่ำอย่ามัวทำตามความคิดเดิมลองคิดดู ลองหาทางสู้กับฝน ท้องฟ้าใสยามฝนซา เปียกปอนกันมากลับแห้งไป ความรักนั้นต้องมั่นใจ ฝากใจให้รักชักนำ